Just to be with you.
น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ STARBUX Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champion Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็มาอยู่กับคลิปนะครับ ว่าเปรียบเทียบว่าเครื่องประดับนะครับอ่า Perfect Storm นะครับ กับ Furious นะครับ ผมตี Attack Speed หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันไหนดีกว่ากันนะครับ อันนี้คำถามโลกแตกนะครับอ่าเราลอง test ให้ดูนะครับว่าตัวละครที่ผมเอามาครับ เป็นตัวละครสไนนะครับ บวกคีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้หกสิบหรือเจ็ดสิบน่าจะเจ็ดสิบนะ ถ้าจำไม่ผิด เออเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ buff ดำนะครับคีสามสิบรวมกันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวตีให้ดูนะครับว่าทุกการโจมตีมันจะติดฮิตนะครับติดคีนะครับ ทุกการโจมตีติดคี <coughs> นี่คีตลอดนะครับ เห็นไหมครับคีตลอด นี่คีตลอดนะครับ โอเค มาเราเริ่มเลย นี่คือการ test นะครับ ผมจะตีมอนตอนเวลาห้าสิบนะครับ นะครับ ใส่เครื่องประดับทั้งสองอ่า ใส่เครื่องประดับรองนะครับ อ่าอันแรกผมใส่เป็นฟิเลียสกันแล้วกันนะครับ ฟิเลียสฟิเลียสอ่าฟิเลียสมาแล้วนะครับ ก็ส่วนฟิเลียสบวกก็จะเป็นอ่าตีเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ cri chance สิบสอง นะครับ แต่ตัวนี้ cri chance ผมตันอยู่แล้วนะครับ โอเคไปเป็นตีตัวเล็กนะครับ ตัวนี้กับตัวตรงข้ามนู้นนะครับ เล็กเล็กเลือดสามหกแปด บี นะครับ ตีตอนห้าสิบนะครับ ตีตอนห้าสิบลุย มาดูนะครับว่าจะตายตอนกี่นาทีนะครับสองนาทีห้าสิบปั๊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 บเหลือสองนาทีสามสิบกี่วิสิบแปดวินะครับสิบแปดวิครับอันแรกเหลือสิบแปดวินะครับ ก็เหลือเป็นสองจุดหนึ่งแปดนะครับ อ่าสิบแปดวิโอเค เปลี่ยนเป็น perfection นะครับ perfection โอเค เป็น perfection นะครับ เฮ้ย เอากดผิดไปละห้าสิบ โอเค ตี Perfection ช้ามากเลยนะ แต่ตีดอกยี่สิบเอ็ดล้านนะครับผม ตีแรงมาก แต่ตีช้า ปั๊บ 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 ได้มาเกือบครึ่งหลอด โอ้ยหายไป หายไปนาที หายไปเกือบสามสิบวิแล้วอะ อีกเซตหนึ่งตายไหม ตายเลยอีกเซตหนึ่ง เฮ้ยตับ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  ตับ ไม่ตายครับ อ่ะ เวลาเท่ากันนะครับ มอนยังไม่ตายเลยนะ อ่า โอ้ย ต่างกันมาก โอเค เหลือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ ใช้เวลาต่างกัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด วินะครับ ใช้เวลาต่างกัน สิบเอ็ด วิ ก็คือ ตอนนี้เครื่องประดับนะครับ อ่า meta จะเป็นฟิเลียสนะครับผมก็คือ ตัวนี้น้องใช้ได้เลยครับ Attack Speed หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เกมนี้นะครับ จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ stack ของเครื่องประดับหรือ passive เรื่อยๆนะครับ มันเรียกว่าการปรับ balance นะครับ เขาเรียกว่าระบบปรับ balance นะครับ เนี่ย balance change นะครับ มันก็คือ อ่า อันเนี้ยอาจจะเป็นข้อมูลอ้างอิงได้แค่อัปเดต สอง อัปเดตนะครับ อัปเดต อ่า หลังจากนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับ ว่าคำถามโลกแตกครับ ผมใส่เครื่องประดับอะไรดีครับ นะ ใส่เครื่องประดับอะไรดี เออ ก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ ก็ตอนนี้ฟิเลียนนำหนึ่งนะครับผม ผมมีอะไรเพิ่มอีกปะที่น่าใช้ Demonic มีปะ Demonic มี Demonic สี่สิบคีสิบสอง โอ้ คงจะกากแหละ เพราะว่า Perfection สี่สิบ ยัง ยังร่วงเลย เพราะว่าตัวนี้ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เลยไม่มีค่าผลนะครับ คีเชนตรงนี้เลยไม่มีค่าผล อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย ไปละ ไปละ เจอกัน
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ครั้งใด คนรู้